วัสดีสวีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เล่นเกมเอ่อ Theme Park Tycoon สองนะ ผมเปลี่ยนแนวบ้างครับ ปกติผมจะเล่นแนวแบบพวกเกมสร้างสวนสนุกนะฮะ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะฮะว่า มันมีแบบพวกนี้ใน Roblox ด้วยแบบแบบเหมือนเกมแบบยิงกันอะ แบบคล้ายๆเอ่อเกมพวกอะไรอย่างนั้นนะ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นแบบกันนะฮะแบบ เฟสวอลเลตนะฮะ ซึ่งผมเพิ่งเล่นนะฮะ อย่าด่าผมกากนะครับผมเพิ่งเล่น เพิ่งเล่นจริงๆนะ เล่นนะครับผมเพิ่งเล่นเห็นไหมเนี่ยผมกาก เนี่ยเพิ่งเล่นอะ เห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วผมกากนะ อุ้ยผมได้ minigun กากจริงๆเนี่ยขนาด minigun ยังยิงไม่โดนเลย โอ้โอ สงสัยต้องใช้ระเบิด เรียบร้อยแตกปะ ไม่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  ตายอีกแล้ว เรียบร้อย แตกหนึ่ง แตกหนึ่งแล้วครับทุกคน คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้บอกแบบขอตัวลาอะไรอย่างนี้นะผมอาจจะไม่ได้บอกแบบคลิปมันอาจจะจบไปเองเลยนะ เพราะว่าเล่นเพลินไปหน่อย เออน้ำยาพิษน้ำยาพิษน้ำยาพิษ ไม่โดนหัว ไม่โดนหัวครับทุกคนเสียดาย ฝีมือไม่มี จริงๆเคยเล่นอยู่เลยครับแต่ฝีมือหายหมดไปหมดแล้ว เมื่อก่อนก็เทพอยู่ตอนนี้ไม่เทพแล้วฝีมือหายไปหมดแล้ว เงียบนิดนึงนะคลิปนี้ มีกันนะโอ้ยมันทวงอะ ช็อตกันมันยิงไม่แม่นแล้วครับทุกคน ผมอยากเล่นโหมดทีมมากกว่า ผมนี่ผมรถไฟ อันนี้ขี้โกงครับ มีพ่นไฟเนี่ยโคตรขี้โกงเลยเรียบร้อย แตกหนึ่ง โอ้ยมันมันก็แตกนี่หว่าเออแตกพร้อมกันนะ ผมไม่ถนัด minigun อะกับ เอ เค เอ เค ถนัดอยู่ แตก minigun มา มันใช้สำหรับยิงไกลๆไม่ใช่ยิงระยะใกล้นะ เห็นไหม minigun มันจะถ่วงนะทุกคน มันยิงช้า